สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ ตอนนี้นะคะน้องหอมพาเด็กๆนะคะ แล้วก็รวมถึงแม่น้องคำพองวันนี้เรามากินหมูกระทะกันในท่าขี้เหล็กค่ะนะคะอ่ะเด็กๆของเรามาถึงก็กินกันเลยดู หิวข้าวนะคะมาเดี๋ยวตอนนี้น้องหอมจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีครบไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตามน้องหอมมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของกินนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาเนาะกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มียำปูม้า แล้วก็มีหอยแครงแมงกะพรุนนะคะ อันนี้ เป็นเขาเรียกผัดอะไรอ่ะ มันจะมีกุ้งนะคะ มีข้าวโพดมีหอยด้วยนะคะ ผัดฉ่าหรือเปล่าเนาะอ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกุ้งแล้วก็ปูนึ่งนะคะ แล้วก็โซนทางฝั่งนี้ก็จะมีพวกอาหารทะเลนะคะ อันนี้กุ้งนะคะ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน ดู โอ้โห ประมาณสองนิ้วนี่ ความใหญ่ก็ประมาณนี้เลย ตัวใหญ่อยู่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปู ปูอะไรไม่รู้อ่ะ ปูม้า น่าจะไม่ใช่เนาะ ตัวใหญ่ปูม้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ พวกหอยลาย หอยแครง หอยต่างๆนานามีพวกปลาหมึกนะคะ
ก็นะคะ
นี่แน่นเลย ของกินเยอะมาก โอ้ หมึกสาย หมึกสายน่ากินนะคะ แล้วก็โซนทางฝั่งนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตู้เย็น ตู้แช่หมูนะคะ พวกเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ นี่ น่ากินเลยนะคะ เยอะมาก แล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกไข่มาม่า พวกไส้กรอกนะคะ นี่พวกผักสามารถเอาไปปิ้งกินเองได้นะคะ และโซนนี้ก็คือจะเป็นผักนะคะ ผักสดนะคะ มีผักสลัดผักต่างๆ นานา สามารถเอาไปต้มหรือเอาไปปิ้งก็ได้นะคะ นี่ เพราะว่าในร้านเขาจะมีหม้อปิ้งหม้อ เอ่อ หม้อต้มให้นะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้เขาหั่นไว้เป็นชิ้นเรียบร้อยเลย และโซนนี้จะเป็นโซนของหวานนะคะ ของหวาน แล้วก็มีพวกผลไม้ดองนะคะ แล้วก็มีชูชินะคะ แล้วก็ท้ายสุดนี้ก็คือเป็นไอศกรีมนะคะ ไอศกรีม แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส้มตำนะคะ สามารถทำกินเองนะคะ ต้มยังไงตำยังไงก็ได้นะคะ โอ้ ดูยำอันนี้น่าจะน่ากินเลยนะคะ ต้ม เอ่อ ส้มตำนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องลองมาตำกินดูบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นโซนพวกข้าวผัดนะคะ พวกกุ้งต่างๆนานาที่เขาผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ แบบสำเร็จเลยนะคะ สามารถหยิบไปกินได้เลยนะคะ นี่ น่ากินมากนะคะ นี่นะคะ น้องคำพองก็มาตักกุ้งนะคะ เอาไปเยอะๆเลย กุ้งสดๆนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ กุ้งสดตัวใหญ่เลย ถ้าซื้อไปย่างกินที่บ้านนะคะ มันไม่พอกินนะคะ เลยมากินที่ร้านดีกว่า ของมันเยอะนะคะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะ น้องหอมเองก็กำลังมากินเรียบร้อยนะคะกำลังมากินกัน เพราะว่าเพิ่งไปเอามาเนาะ อันนี้กุ้งตัวใหญ่เลย โอ้โห หิว เพราะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวมื้อกลางวันเลย ตั้งใจมากินอันนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้กินเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร กุ้งแช่น้ำปลา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นหอยแครงกับหอยลายนะคะ ไปลวกมาเรียบร้อยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าน่ากินมาก อันนี้หมึกสาย หมึกสายนี่ จิ้มเลย อืม อืม อร่อย วันนี้นะคะก็พาแม่ของน้องคำพองมากินด้วยนะคะ นี่นานๆทีจะได้ออกบ้าน นานๆทีจะได้เข้าเมืองนะคะ วันนี้ก็เลยพามากินเลยนะคะ อยู่บ้านไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าบ้านของเรามันมีแค่หมูอย่างเดียว มันไม่ได้มีพวกแบบกุ้งหรือปลาหมึกหรืออะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ก็เลยพามากินในเมืองหลวงเลยนะคะ ในเมืองท่าขี้เหล็กเลย อืม อร่อย มาค่ะมา เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ อร่อย อืม อืม อร่อย กินน้ำน้ำหน้า กินน้ำน้ำกินอิ่มเนอ <laughs> แม่น้องคำพองขี้อายนะคะ แม่น้องคำพองก็เป็นสาว ส่วนน้องคำพองก็เป็นสาวเนี่ย แม่น้องคำพองไม่มีไม่มีแฟนนะคะ เป็นแม่ไม้ <laughs> อันนี้ลูกสาว ตัวเท่ากันเลยนะ คำพองจัดเต็มเลยนะวันนี้ กุ้งตัวใหญ่มาก <laughs> กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย อือหือ โอ้โห กุ้งตัวเดียวคำเดียวเลย <laughs> อ่ะ โอเคมาค่ะ ตอนนี้ใครอยากกินมากินด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องหอมเองจะขออนุญาตกินก่อนนะคะ จะจัดเต็มเลยนะคะ นี่ โอ้โห ฟิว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 